ติงตีก่อนอ่ะตี เออตีนำ เห็นไหม ติงนี่คือเสียงติงอ่ะอีกหน้าหนึ่งหน้าเล็กจะเป็นเสียงโจ๊ะอ่ะตีโจ๊ะอ่า ดังเนี่ยดังโจ๊ะ เห็นไหม เออ อันนี้คือตัวผู้ ตัวผู้ประกอบด้วยเสียงอะไรเสียงอะไรบ้าง เออติงกับโจ๊ะถูกต้องครับอ่ะต่อไปตัวเมีย ตัวเมียเอาหน้าใหญ่ไว้นะนี่เราถนัดเหมือนกัน เอออ่ะตัวเมียหน้าใหญ่ เสียงอะไรครับ เฮ้ยไม่ติ้งนะเออเสียงข้ามนะเสียงข้ามเสียงข้าม อ่ะแล้วหน้าเล็กอ่ะหน้าเล็กเป็นเสียงอะไร เฮ้ยหน้าเล็กเป็นเสียงจ้านะเป็นเสียงจ้าไม่มันจะมันจะไม่ใช่โจนะเสียงจ้าเออตัวเมียอย่างจ้า เออเสียงมันจะไม่เหมือนกัน เวลาตีเวลาตีนะครับ เวลาตี เราต้องใช้สองคนมาไอ้หนุ่ม ใกล้ๆเอออ่ะเตรียมถือข้างไหน เตรียมถือข้างไหนข้างขวาป่ะ